ถ้านอนตื่นก่อนก่อน
ดีกันเยอะน่าไป
บ่สูง action แล้วบ่สูง
เป็นว่าออกโทรศัพท์อีกแล้ว
สูงว่า action เลยดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับแวะเข้ามาทักทายพูดคุยได้เลยนะครับผม
ครับผม
ครับผม
สวัสดีแปดร้อยคนดู
ครับนี่ครับผม วันนี้ควรเราก็มาเยอะนะครับเพิ่งออกมานะครับ มันไม่
ออกมาแต่ไหนครับ
คุ้นแบบผม ออกมาจากอันนี้นะครับกกหลักนะครับผม เดี๋ยว
เพื่อช้างออกจากวงหลังนะครับพอดีพูดไทยไม่คล่องนะครับ
เออ พูดอีสานนะครับผม แต่ผมกับบอกไทยติดเล่าดีแหละนี่มีคนสั่งเพื่อว่าเพื่อนกับมาซอยกันเออ
โอ้ดูนะครับช้างติด
เออมาทายแต่
เออ
ควรมากเลยนะครับ
ไม่เช้าเลย
เออ
ช้างติดควรมากเลย
นะครับผมแล้วก็
เออมาทายไม่เช้าที่ไรนี่
น้องน้ำเพชรครับ น้องน้ำเพชรนะครับผม เออน้องน้ำเพชรแต่ใหญ่แล้วนะครับ อ่า
เนี่ย
อ่า น้ำเพชรนะครับ มะมะกั้งนะครับผม มะกั้ง นี่น้องตันหยงมะดิวนะครับผม นั่นควรแน่นะครับ ควรแน่
ควรน้อยไปไหน
ควรแน่นะครับ นี่ควรคีบครับ ควรน้อยนะครับผม ครับ
มันควรไหม
เออ
ฮะทิศมันควรไหม
สวัสดีค่ะสวยแล้ว
ควรไหม
เอา
สวัสดีค่ะสวย
ได้เลยบ่สู
มาแล้วสูงสูง
จ้า
ค่ะสวยแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้มา
ใส่ไม่
เดินที่ทุ่งนานะครับก็
อำนวยนะครับ
ห้าวห้าวหันหันอยู่นะครับ <laughs> พี่น้อง เออ